รถติดบนถนนท่าแพนะครับ นานเป็น 10 นาที 20 นาทีนะครับ หน้าข่วง ประตูท่าแพ นะครับ ถนนท่าแพ ที่มาจากทางด้าน ทิศเหนือด้านสมเพชรนะครับติดหมดนะครับ สาเหตุที่รถติดนะครับ เนื่องจาก มีการก่อสร้าง นะครับ กลางถนนเนื่องจาก จะนำสายไฟ ลงใต้ดินนะครับสายไฟนี้ลงใต้ดิน รอบ ถนนคูเมืองนะครับ ทำให้ รถจะติด ตลอดนะครับ แต่ว่าก็สามารถ เคลื่อนได้อย่างช้าๆนะครับ ไกลนู่นคือ ติดจาก ถนนท่าแพ นะครับ นี้มาจากด้านทิศเหนือ ด้านสมเพชรด้าน ศรีภูมินะครับ บริเวณนี้ ที่ยืน ถ่ายนี่อยู่บนข่วง ประตูท่าแพ นะครับ ยาวไกลนู่นนะครับเป็น ถนนท่าแพนะครับ